สวัสดีครับพบกับผมนะเบย์บอยนะครับจากช่องบัตเตอร์ไฟฟิล์มนะครับทักทาย f อทุกท่านนะครับยามเย็นๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับยากาศที่บ้านผมที่กำแพงเพชรนะครับก็เริ่มอากาศเย็นนะครับผมก็เย็นวันนี้นะครับแมงกับบี้ก็จะลดน้ำนะครับดอกไม้นะทุกคนนะก็ตอนนี้ดอกไม้ของผมเนี่ยนะครับก็มีที่ปลูกใหม่ก็มีคุณนายตื่นสาย นะครับแล้วก็มีดอกดาวเรืองนะครับที่ได้ปลูกต้นกล้านะครับได้ปลูกต้นกล้าใหม่นะครับ mm hmm. เดี๋ยวเราจะไปรดน้ํากันนะทุกคนเนาะแต่คราวนี้ผมขยับหนีหมดแดงก่อนเมื่อกี้โดนมดแดงกัดเท้าไปยืนตรงข่อขยมดแดงพอดีนะครับโอ้แม่นซะด้วยนะครับอืม โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าหญ้าที่แปลงคุณนาตื่นสายนี่คือขึ้นงามเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวให้มันต้นใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมจะถอนมันถอนได้อย่างเดียวนะทุกคนนะเพราะว่ามันมัน,ข,นขึ้นคู่กับดอกไม้เราได้ไม่ได้ถ้าได้ปุ๊บโดนโดนดอกไม้ขาดนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับโซ,โซลาเซลล์ก็จะสว่างแล้วถ้ามืดปุ๊บโซลาเซลล์ก็จะทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวแมงกับพี่ลดน้ำดอกไม้ก่อนนะครับ ที่ดูมันเริ่มแตกยอดใหม่จากที่ผมตัดารไปแล้วมันแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับนั่นแหละมันถึงจะเป็นก,กิ่งก้านใหม่มันจะเป็นดอกขึ้มาเต็มแปลงเลยนะครับตอนนี้ก็กะสวยงาม Uh nah. เรามาลดหน้าบ้านมันะครับ Okay. <laughs> the mom ตอนนี้นะครับไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับไฟ u f o นะครับข้างซ้ายมือนะครับก็จะสว่างทั่วทิศนะครับแล้วไฟที่ผมเอาไว้ตรงสารปู่นะครับก็คือไฟที่ผมเอาไว้ส่องยามค่ำคืนตอนไร์สดนะครับแล้วก็ตรงนี้คือที่บ้านนะครับก็คือหลังนี้นี่นะครับแล้วก็ กระทอมที่ผมจะรื้อออกนะครับก็คือหลังนี้นี่นะครับอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือที่อยู่ตรงแม่นะครับก็คือดวงนี้นะครับก็จะมอมเขี่ยอะไรเนี่ยมอมเขี่ยอะไรอ,ะอ่ะเขี่ยอะไรไม่รู้ดูดิไหนอะไรยังไง ขิินอะไรมงไหวเตยยุงเยอะยุงเยอะมากเลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ